MRT 1 วันทำเงินได้กี่บาท ไปดูกันค่ะ
ไม่ต้องเป็นสายตัวเลขก็เข้าใจได้ เดี๋ยวเราค่อยๆคิดไปด้วยกันนะ ขบวนใหม่สายสีน้ำเงินมี 3 ตู้ ตู้ละ 320 คน รวมสูงสุดได้ 960 คน หู ถ้าช่วงพีคนี่แน่นจริง ค่าโดยสารเฉลี่ยประมาณ 29 บาทต่อคนต่อเที่ยว งั้นรายได้ต่อเที่ยวถ้าแน่นๆ ก็คือ 960 คูณ 29 ได้ประมาณ 27,840 บาท สรุปราวๆ 28,000 บาทต่อเที่ยว ทั้งวันมีช่วงรถถี่ตอนพีคและช่วงห่างตอน off-peak รวมแล้วประมาณ 250 เที่ยวต่อ route MRT มี 2 route ก็ใกล้ๆ 500 เที่ยวต่อวัน แถมยังมีสายสีม่วงช่วยวิ่งอีกประมาณ 300 เที่ยวต่อวัน รวมทั้งปีค่าโดยสารราวๆอยู่ที่ 6,800 ล้านบาท และรายได้จากค่าโฆษณากับค่าเช่าที่อีก 1,200 ล้านบาทต่อปี รวมๆแล้วแตะประมาณ 8,000 ล้านบาทต่อปีเลย แม้ margin จะบาง แต่เป็นสายชัวร์ที่เงินไหลเข้าทุกวัน แถมมีสัมปทานยาวถึงพ.ศ. 2593 ความชัวร์คือเพื่อนรัก นี่แหละพลังความมั่นคง ไม่ต้องโตไวแต่โตชัวร์ ถ้าอยากให้คำนวณเรื่องไหนอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ